กรอบนี้ เราได้ทำงานกันมาค่อนข้างจะมาก กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงอุตสาหกรรมได้ทำงานเรื่องนี้มาพอสมควร แต่กรอบที่ยากกว่าก็คือกรอบสุดท้ายครับ กรอบทางด้านสังคมวัฒนธรรมเรียกว่า ASEAN Socio-Cultural Community นี่คือประชาคมความร่วมมือระหว่างคน สังคม สังคมวัฒนธรรมนี่คือกรอบสุดท้าย นี่คือกรอบเรื่องการศึกษา นี่คือกรอบที่สมาคมครูผู้ปกครองจะต้องให้ความสนใจ นี่คือกรอบที่กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงวัฒนธรรม จะต้องเกี่ยวข้องโดยตรง กรอบ AEC นั้นเป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์เขา เป็นเรื่องของกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจ พาณิชย์อุตสาหกรรมและอื่นๆ แต่เรื่องสังคมวัฒนธรรมนี่เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องของคน นี่คือสาระที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านในวันนี้ ว่าต่อไปนี้ การจัดการศึกษาสู่ประชาคมอาเซียน เรามีความจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจกันระหว่างครู ผู้บริหารและผู้ปกครอง กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้จัดทำนโยบายเรื่องการศึกษาที่ จะเน้นเรื่อง ICT เน้นเรื่องการเรียนรู้ เน้นการจัดการศึกษาเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับสังคมไทย จึงอยากให้ท่านผู้ปกครองทั้งหลายท่านนายกสมาคมท่านกรรมการสภา ได้เข้าใจร่วมกันว่านี่คือทิศทางใหม่ ที่ประเทศไทยมีความจำเป็นต้องนำมาสู่การปฏิบัติเป็นแผนงานเป็นโครงการให้ได้อย่างหลากหลาย ที่สำคัญก็คือต้องมาปฏิบัติร่วมกัน การคิดเรื่องงาน ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประโยชน์ของนักเรียน ประโยชน์กับโรงเรียน ในการสร้างประชาชนคนรุ่นใหม่ นอกจากเราต้องการให้เป็นคนไทยที่ดี มีคุณภาพไปแข่งขันในเวทีโลกได้แล้ว เราก็จำเป็นต้องมาพัฒนาคน อาเซียน หรือประชาชนอาเซียน นั่นคือความมุ่งหมายที่อาจจะเปลี่ยนไปในการจัดการศึกษา พวกเราสมัยที่เราเป็นเด็กเป็นนักเรียน ท่านคงจำได้ว่า เรามีการสอนกันเรื่องความรู้ที่เรียกว่าพุทธิศึกษา มีการพูดถึงเรื่องจริยธรรมที่เรียกว่า จริยศึกษา ภาษาอังกฤษ พุทธิศึกษาเขาเรียกว่า cognitive หรือ cognition เรื่องจริยศึกษาเขาเรียกว่า affective หรือ ethics อันนี้คือส่วนที่มีความสำคัญที่สุดในความเป็นคนดี คนดีต่อไปจะไม่ใช่คนดีเฉพาะของประเทศไทย แต่ต้องกลายเป็นคนดีของอาเซียน สำคัญจะต้องมีการประกอบอาชีพได้ทำงานได้ไม่แต่ในประเทศไทย จึงต้องมีลักษณะที่เราเรียกว่าทักษะหรือ skill เป็นภาษาอังกฤษ ที่สอดคล้องกับตลาดใหม่ สอดคล้องกับความต้องการของ ภูมิภาคอาเซียน ในเรื่องสังคมในเรื่องวัฒนธรรมแน่นอนครับการสื่อสารจึงจำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษ ถ้าท่านเดินทางไปสิงคโปร์วันนี้ ลำพังแต่พูดภาษาไทยจะมีคนเข้าใจได้ประมาณ 5% เท่านั้น แต่ถ้าพูดภาษาอังกฤษเขาเข้าใจได้ 100% เสียดายว่าภาษาไทยไม่ใช่ภาษาอาเซียนภาษากลางอาเซียน จึงจำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษ คนที่ได้เปรียบเราวันนี้ก็คือ ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ มาเลเซีย ขออภัยนะครับที่ต้องบอกท่านว่า เราอยู่หลังๆเลย ใน9ประเทศเนี่ย ในแง่นี้เราถือว่า เราทุพพลภาพ มากกว่าเขา จึงต้องพัฒนากันเป็นพิเศษ สิงคโปร์ได้เปรียบครับฟิลิปปินส์ได้เปรียบ แต่มาเลเซียเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นสังคมที่พูดภาษายาวี แต่วันนี้ เมื่อเดือนก่อนผมได้มีโอกาสไปนั่งเสวนากับอดีตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อ มหาเดมูฮัมหมัด จึงได้พบว่า ความจริงเขาเริ่มต้นมาประมาณ25ปีแล้ว ขณะที่เราเพิ่งเริ่มต้นวันนี้ ท่านมหาเดบอกว่าถ้าจะไปสู่ประชาคมอาเซียนใหม่ ไปสู่สังคมวัฒนธรรมใหม่ของภูมิภาค ต้องพัฒนาการศึกษาเป็นอันดับต้น ท่านเป็นคุณหมอเป็นแพทย์ แต่มาสนใจเรื่องการศึกษา จึงวางตัวเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของอาเซียนของมาเลเซียก่อน แล้วต่อมาจึงกลายเป็นนายกรัฐมนตรี และยังดำเนินการ ให้การจัดการศึกษาของชาติเป็นลำดับความสำคัญอันดับหนึ่งอยู่ดี ท่านบอกว่าวันนี้ คนที่จบมัธยมศึกษาของ มาเลเซียพูดภาษาอังกฤษได้ทุกคนในระดับใช้งานได้ด้วย พูดจาไม่มีปัญหา ท่านได้พัฒนาสังคมวัฒนธรรมบ้านเมืองสะอาด เรียบร้อยครับ เมื่อประมาณ15ปีก่อนผมไปมาเลเซียก็ยังอิเล็กเคคาอยู่ แต่ล่าสุดไปมานี่เรียบร้อยดีมากสวยครับ และพูดจากับคนเขาเป็นภาษาอังกฤษ พูดได้เกือบหมด ผมจึงค่อนข้างจะทึ่งว่ามาเลเซียนี่ตามหลังเรามาประมาณสัก 15-20 ปีเมื่อก่อนนะ วันนี้ผมไม่อยากพูดว่าล้ำหน้าเราไปกี่ปีแล้ว เพราะฉะนั้น พวกเราที่เคยอวดตัวเองว่าดีว่าเก่งว่าไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครเป็นจุดเด่นของเรานั้น วันนี้กลายเป็นจุดอ่อนไปซะแล้ว ในประชาคมอาเซียน เราจึงจำเป็นต้องมาพัฒนาตัวเองต้องก้าว ไม่ใช่ก้าวธรรมดาก้าวเดินธรรมดามันช้าไป จะต้องพยายามก้าวกระโดดให้ได้ เพราะวันนี้ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการนี่เราจึงคิดว่า เป้าหมายยังร่วมกันครับไม่ได้แตกต่างก็คือการพัฒนานักเรียน การสร้างคนไทย การสร้างครอบครัวไทยให้เป็นครอบครัวที่มีความสุขการสร้างคนไทยให้เป็นคนที่มีความสุข และมีความสำเร็จ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของชาติ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศเหมือนเดิมอันนี้ไม่เปลี่ยน แต่ว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนไปก็คือความเป็นอาเซียน ว่าเรามีความจำเป็นต้องพัฒนาทักษะพิเศษ มากขึ้น เช่น ICT เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์จะต้องได้ ภาษาอังกฤษจะต้องได้ ไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถจะไปสื่อสารเขาได้ ท่านผู้บริหารท่านผู้อำนวยการที่นั่งอยู่ที่ตรงนี้ วันดีคืนดีมีประชาคม อาเซียนจัดประชุมขึ้นมา ท่านที่นั่งหัวโต๊ะ ถ้าเป็นคนไทย ไม่ได้ภาษาอังกฤษ มีโอกาสเป็นประธานการประชุมน้อยนะ มีโอกาสนั่งหัวโต๊ะน้อยกว่าเขา รวมทั้งท่านประธานสมาคม PTA ผู้ปกครองครูต่างๆด้วย เพราะฉะนั้น ผู้นำของเราจะต้องมีการพัฒนาตัวเองเพื่อให้ไปสู่ประชาคมอาเซียนเช่นเดียวกัน จึงจะ ไปสู่ลูกๆไปสู่นักเรียนได้ ตัวนักเรียนที่จะเป็นผลผลิตใหม่ของสังคมไทย และสังคมอาเซียนจะมีคุณลักษณะแตกต่างออกไปอย่างไร แน่นอนครับเราจะต้องพัฒนาตัวนี้ สร้างภาพตัวนี้ให้ชัดเจนขึ้นว่าคนไทยใหม่ หรือคนอาเซียน ที่จะเป็นไปในอีก3 ปีเนี่ยจะมีคุณลักษณะอย่างไร ผมเรียนท่านว่า สิ่งที่เป็นความจำเป็นพื้นฐาน คนจะต้อง มีความดี มีจริยธรรม มีหลักศาสนา มีหลักคุณธรรมยึดอันนี้เป็นสิ่งพื้นฐานอยู่แล้ว แต่สิ่งที่จะเป็นทักษะตามมาเรื่องความรู้ จะต้องเป็นความรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ทั้งสังคมไทยและสังคมอาเซียน ตัวนี้ยากขึ้น ทักษะพิเศษเรื่องภาษานี่จำเป็น ทักษะพิเศษเรื่อง ICT จำเป็น แต่พื้นฐานเรายังไม่ลืม ความมีสุขภาพดี การศึกษาเพื่อสุขภาพการกีฬาจึงยังจำเป็นต้อง ไปให้ตลอดรอดฝั่งและให้ดีขึ้น ผมจึงตั้งเป็นสโลแกนง่ายๆว่า คนอาเซียนใหม่หรือคนไทยใหม่ที่เราต้องการนี่หนึ่ง วันนี้มีความจำเป็น ผมบอกว่า IT กีฬา ภาษาอังกฤษ สุขภาพคือกีฬาเดียวกัน ไอทีกีฬา ภาษาอังกฤษ และ ทักษะที่จะประกอบอาชีพ ผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้ เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นที่สมาคมครูผู้ปกครองและสภาผู้ปกครองและครู ที่จะต้องมานั่งคุยกันว่า เรามีความพร้อมในการที่จะนำไปสู่ การจัดการศึกษาใหม่อย่างไร สมมุติว่าในโรงเรียนเรายังขาด ครูภาษาอังกฤษ หรือถ้ามีครูภาษาอังกฤษก็เป็นครูสอนแกรมมา ไม่สามารถจะสอนพูดไม่สามารถจะสอน communication ไม่สามารถจะนำพานักเรียนไปสู่การติดต่อสื่อสารกับ ผู้อื่นหรือชาวต่างประเทศได้ อาจจะต้องใช้ สิ่งแวดล้อมพิเศษหนึ่งชาวต่างประเทศที่มี ก็เรียนว่า ถ้าท่านที่อยู่กาฬสินธุ์อยู่มหาสารคาม หรือแม้แต่ที่พะเยาเชียงรายเชียงใหม่ที่มีชาวต่างประเทศ มามีครอบครัวอยู่ในชุมชน ก็เรียนไปถึงท่านผู้ปกครองสมาคม ต่างๆว่ากรุณาติดต่อกับชาวต่างประเทศเหล่านั้นด้วย ว่าให้มาช่วยเป็นทรัพยากรทางด้านการศึกษา เพื่อให้ลูก ในโรงเรียนของเราได้มีโอกาสสัมผัส ภาษาต่างประเทศได้มีการพูดคุยกัน ท่านเหล่านั้นอาจจะไม่มีทักษะในการสอน แต่การพูดคุยคงจะพอได้ ผมก็เรียนว่า สมัยก่อนมี Peace Corps Volunteer ที่จบอะไรมาก็ได้เศรษฐศาสตร์การเมืองการปกครองแต่ว่าเมื่อได้ภาษาอังกฤษมาสอนเนี่ย ทาง AUA เขาจะมีการฝึกอบรมวิธีสอน ให้กับครูเหล่านั้น เราก็สามารถจัดกิจกรรมได้ผมอาจจะเสนอทางกระทรวงศึกษาธิการว่า ถ้าที่จังหวัด ศรีสะเกษ ถ้าที่จังหวัดอุบล เขารวมคนได้รวมคนต่างประเทศได้และอยากให้มาช่วยงานในโรงเรียนเราอาจจะจัดทักษะเสริมเรื่องการสอนให้ ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการก็มีงบประมาณเข้าไปสนับสนุนเป็นต้น ถ้าท่านมีโอกาส ในการที่จะส่งลูกหลานไปเข้าแคมป์เข้าค่ายภาษาอังกฤษ ก็ช่วยกันสนับสนุน ในการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน แน่นอนครับสิ่งที่เราต้องการก็คือคุณภาพความปลอดภัย ของลูกหลาน คุณภาพการศึกษาอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าทุกสาขาวิชาที่เป็นความจำเป็นทั้งทางด้านจริยธรรมทั้งด้าน สมอง ทั้งทางด้านสุขภาพ ส่งเสริมให้มีการจัดชมรมขึ้นมา กีฬาก็ดี นักเรียนไปโรงเรียนขณะนี้ ในมัธยมก็จะมีปัญหาไม่มากเท่ากับทางอาชีวศึกษา ที่มีการ พอใส่เครื่องแบบแล้วก็จะมีการชกต่อยกันมีอะไรต่างบ้าง ซึ่งตรงนั้นก็ต้องมีการแก้ไขปัญหากันต่อไป หลังสุดมีการนำ ICT ไปใช้ ทั้งในโรงเรียนมีกล้อง CCTV จับภาพตั้งแต่เข้าโรงเรียนไปจนถึง ห้องเรียน มีภาพจับอาจารย์ฝ่ายปกครองก็ดูจอทีวีนั่งที่ห้องทีเดียวก็สามารถดูนักเรียนได้ทั้งหมด ถ้าท่านให้ความสนใจเรื่องความปลอดภัยของลูก สมาคมผู้ปกครองครูอาจจะ ให้มีการติดตั้งระบบ ICT เพื่อช่วยเหลือเด็ก เพื่อช่วยเหลือครูผู้ปกครอง ให้มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ผมยกตัวอย่างกรณี ของภาคเอกชนที่คิดโปรแกรมเรื่อง โครงการดูแลเด็กเป็น Student Care ด้วย ICT ลูกหลานมาโรงเรียน มาสวัสดีครูผู้ปกครองที่หน้า ประตูทางเข้า ก็จะสามารถเอามือนี้มาสแกน เข้าเครื่องสแกนเนอร์ แล้วเด็กก็ เครื่องสแกนเนอร์ก็จะเข้าสู่คอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ในโรงเรียนแล้วก็จะส่งข่าวไปที่บ้าน พ่อแม่มีโทรศัพท์มือถืออยู่ก็จะบอกว่าลูกถึงโรงเรียนแล้วเวลาเท่านี้รู้ทันทีว่ามือแหย่ไปที่ตรงนั้นเมื่อไหร่รู้ว่าลูกอยู่โรงเรียน ออกจากโรงเรียนเมื่อไหร่รู้ว่า ลูกกลับบ้านแล้ว ถ้าลูกออกจากโรงเรียนเวลา 16 นาฬิกาปรากฏว่า 2 ทุ่มแล้วลูกยังไม่ถึงบ้าน ผู้ปกครองก็สามารถรู้ได้ จากโทรศัพท์มือถือของตัวเอง หรือแม้แต่จากคอมพิวเตอร์ที่บ้าน ถ้าระบบพัฒนาไปถึงขั้นว่ามี PC ที่บ้านมีคอมพิวเตอร์ที่บ้านลิงก์กับทางโรงเรียนได้ ก็สามารถที่จะสื่อสารกันว่า ลูกหลานตัวเองวันนี้อยู่ที่ใด ทำอะไร เข้าห้องน้ำที่ไหน ไปทำกิจกรรมแข่งกีฬาที่ใดหรือไม่ แอบไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำหรือแอบไปทำกิจกรรมพิเศษอื่นๆไหม ทางโรงเรียนก็จะสามารถรายงานกับครูได้ ระบบนี้พัฒนาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านให้ความสนใจหรือไม่ แต่เรื่องอย่างนี้โรงเรียนยังไม่พร้อมที่จะสนับสนุนด้านงบประมาณ มาเพื่อจัดซื้อมา แต่ว่าถ้าสมาคมผู้ปกครองครูให้ความสนใจที่อยากให้มีการติดตามลูก ผมก็ถามราคาดูว่า ใช้เงินประมาณเท่าไหร่ เขาบอก3 ปีต่อคนนักเรียน1คนนี่ใช้เงินประมาณ400 บาท400 บาทที่ว่าเนี่ย โรงเรียนเปิดปีหนึ่งก็ตกประมาณ250 วัน เขาบอกว่าโปรแกรมนี้ใช้ประมาณนักเรียน1คนใช้3ปี เช่นป.4 5 6 ม.1 2 3 ม.4 5 6 เก็บ record เก็บประวัติ ไปโรงเรียนทุกวันอยู่ในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดรายงานถึงผู้ปกครองโดยอัตโนมัติอีกต่างหาก อันนี้เป็นระบบ Student Care ผ่าน ICT ที่มีการพัฒนาขึ้นมา ถ้าท่านให้ความสนใจตรงนี้ 3 ปีประมาณ400 บาท ค่าดูแลเด็ก ก็ตกวันละประมาณ50 สตังค์ คงจะช่วยเหลือครูผู้ปกครองได้ คงช่วยเหลือผู้ปกครองและ ครูอาจารย์ฝ่ายปกครองได้อย่างดี ด้วยเงินประมาณ50 ตังค์ ในส่วนอย่างนี้กระทรวงศึกษาธิการเราคงยังไม่ได้กำหนดงบประมาณเพื่อสนับสนุน แต่ผมก็เรียนว่าลักษณะอย่างนี้คือ เรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเข้ามาดูเรื่องงานการศึกษาของโรงเรียนได้ เป็นงานที่สมาคมครูผู้ปกครองจะต้องปฏิบัติร่วมกัน ถ้าสนใจก็ลองถามดู ว่าเจ้าหน้าที่ที่มาร่วมหลายบริษัทฮะอาจจะมานำเสนอ ท่านก็ลองคุยดูว่าเรื่องอย่างนี้มีโอกาสที่โรงเรียน กับทางบ้านจะทำงานร่วมกันได้ ลงทุนแต่น้อยแต่ว่าได้ประโยชน์ร่วมกันทางการศึกษา ทางกระทรวงเราต่อไปนี้คงต้องใช้ ICT มากขึ้น นอกจากมาช่วยในเรื่องการเรียนการสอนแล้ว ก็คงจะมาช่วยในงานบริหาร ขณะนี้ทุกท่านมี บัตร ATM ไปใช้ในธนาคาร ไม่ต้องถือเงินสด ท่านมีบัตรประชาชนต่อไปเขาจะมีสมาร์ทการ์ด ให้กับประชาชนเดินทางไปได้ทั่วโลก เหมือนพาสปอร์ตก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน พาสปอร์ตรุ่นใหม่ก็จะมีแถบแม่เหล็กอยู่ ต่อไปของนักเรียนก็เช่นเดียวกัน อาจจะจำเป็นต้องมี บัตรแถบแม่เหล็กที่เป็นสมาร์ทการ์ดบัตรประจำตัวนักเรียน ที่ออกจากโรงเรียนแล้วไม่จำเป็นจะต้องถือทรานสคริปต์ถือผลการเรียนใบ กระดาษต่างๆ ไปเข้าโรงเรียนโน้นโรงเรียนนี้ ถือบัตรแผ่นเดียวไปเรียนต่อที่อื่นได้เลย พ่อแม่ย้ายสถานศึกษาจาก โรงเรียนกไปโรงเรียนขอโรงเรียนงองู ก็สามารถเอาบัตรนี้ไป ผลการเรียนก็จะ ถ่ายทอดเข้ามาผ่านอิเล็กทรอนิกส์ได้ทั้งหมด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่กำลังจะมีการพัฒนากันต่อไป ผมจึงอยากให้ท่านผู้ปกครองท่านผู้นำทางการศึกษาให้ความสนใจติดตามเทคโนโลยีต่างๆ ก็ลองถามดูถ้าเผื่อมีเอกสารจาก ฝ่ายต่างๆเข้ามาเสนอว่าเป็นเรื่องใหม่ๆ ที่งบประมาณของโรงเรียนอาจจะไม่พอในการที่จะบริหารจัดการ แต่ว่าถ้าหากสมาคมสามารถดูแลเรื่องเหล่านี้ได้ ท่านก็จะได้ความปลอดภัยสำหรับลูกๆ ได้คุณภาพการจัดการศึกษาให้กับโรงเรียน พวกเราเคยคิดถึงขั้นว่า ประเทศไทยเรายังต้องการเครื่องแบบนักเรียนอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่ ในประเทศประชาธิปไตยหลายประเทศนะครับ เขา ไม่มีเครื่องแบบนักเรียนแหละ ถ้าท่านไปอเมริกาคงจะเห็นว่าไม่มี แต่ถ้าไปญี่ปุ่นนะมี โดยเห็นว่ามันเป็นเครื่องในการที่จะฝึกจริยธรรมฝึกวินัย ก็ยังทำกันไปได้อยู่ แต่หลายประเทศบอกว่าไม่ต้องมีแล้ว วันนี้ประเทศไทยเรายังจัดการศึกษาให้ฟรี สำหรับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ป.1 จนถึงม.6 หมายความว่า มีค่าใช้จ่ายค่าเครื่องแบบนักเรียนให้ด้วย ค่าหนังสือ อาจจะมีซื้อเองบ้างเล็กน้อยแต่ว่าโดยเจตนาต้องการให้กระทรวงสาธารณสุขหรือรัฐบาลนี้เป็นคนจัดให้เอง จึงอยากให้ลูกมาโรงเรียน เมื่อก่อนนี่มีคนอยากให้ลูกเรียนผ่านคอมพิวเตอร์เยอะแต่ว่างบประมาณซื้อคอมพิวเตอร์มาช่วยการเรียนการสอนยังไม่มี ทางโรงเรียนจึงไปเก็บผ่านสมาคมผู้ปกครองครู ให้มีการเสียสละช่วยกันคนละเล็กละน้อยเพื่อมาจัดห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ผมกำลังจัด หรือแสวงหางบประมาณเพื่อการนี้ ขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขเราพัฒนา บทเรียนที่เรียกว่า e-learning content ได้แล้วครับ เพียงแต่ว่าการนำไปสู่โรงเรียนต่างๆยังขาดงบประมาณ ซึ่งใช้มหาศาล คงจะเป็นหลายหมื่นล้าน ขณะนี้ลำพังแต่คิด